ขวัญจากแม่แพทณปภาตามใจลูก พาน้องเรซซิ่งไปเที่ยวเกาหลี เป็นแม่ที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆ สำหรับคุณแม่สุดสตรอง อย่างแพทณปภา เพราะว่าลูกชายสุดที่รักอยากเรียนหรืออยากเล่นอะไร แม่ก็มักจะ ให้หมด รวมถึงเรื่องไปเที่ยวอย่างที่น้องเรซซิ่ง ชอบทะเล แม่แพทก็พาไป บ่อยมาก โดยล่าสุดแพทณปภา ก็มอบของขวัญ วันเกิดสุดพิเศษให้น้องเรซซิ่ง เป็นการจัดทริปตามใจลูกชาย พาไปเที่ยวประเทศเกาหลี กับภาพเริ่มต้นทริปที่แพทณปภาเขียนแคปชั่นไว้ว่า มีคนแฮปปี้ที่สุด1อัตราแฮชแท็กสมใจเขาแล้วล่ะแฮชแท็กของขวัญวันเกิดจากแม่ และพร้อมลุยละครับแฮชแท็กเฮียเขาชอบเกาหลีมากจริงๆนะ รอดูเลยทริปนี้ แม่ลูกต้องพากันไปเที่ยวเล่นกันแต่มีความสุขแน่ๆ เพราะช่วงนี้เกาหลีอากาศหนาวที่แต่ดาราไปเที่ยวกันเยอะมาก ขอขอบคุณด้วยครับ ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยครับ